สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นกันค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นวิทยุ boom box ค่ะทุกคนเป็นวิทยุเครื่องหอมนะคะ มีดอกไม้สีขาวด้วยค่ะ สวยนะคะเราก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ ลายนะคะเขาก็จะเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็จะมีสีทองนะคะ เป็นอะไหล่ด้วยค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าสวยมากค่ะ เอาไว้ใส่ติดที่หลังแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนจะเป็นลิปสติกนะคะ เป็นลิปสติกเอาไว้แบบว่าจิ้มจุ่มนะคะ ติดที่หลังค่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่หลังแบบนี้เลยค่ะสำหรับไอเทมฟรีชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Fenty Skin Beanie ค่ะ เป็นหมวกไหมพรมนั่นเองค่ะทุกคน ใส่ออกมานะคะ ก็จะอยู่ที่หัวของเราแบบนี้ค่ะ เป็นสีม่วงๆนะคะ ตุ่นๆค่ะ น่ารักมากๆเช่นกันค่ะสำหรับ map นะคะ ที่เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Fenty Beauty Skin Experience นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์แบบนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัว map นะคะ พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สามารถกด skip นะคะที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะทุกคนพอเราเนี่ยเข้ามาใน map นะคะเขาก็จะมีค่ะเป็นโมเดลของฟรีนะคะทั้งหมด 3 ชิ้นเนี่ยตั้งอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนะคะบอกวิธีการรับทั้งหมดด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปรับของฟรีทั้งหมดเองค่ะ โดยอันแรกนะคะทุกคนอันดับแรกเนี่ยเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปรับนะคะเป็นวิทยุ boom box นั่นเองค่ะทุกคนสามารถเดินตามเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปรับของฟรีกันค่ะนี่นะคะ เราจะเดินมาที่ทางนี้ค่ะโอเคค่ะ พอเรานะคะเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยเขานะคะจะมีเขาวงกตเนี่ยให้เราเล่นค่ะ ให้ทุกคนนะคะเดินตามได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเจอนะคะเป็นส้มค่ะเดินเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พอเราเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมาเจอค่ะเป็นโรสนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นกุหลาบค่ะ แล้วเพียงเท่านี้เองนะคะพอเราเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้ค่ะ เรานะคะก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีอันแรกด้วยค่ะ ก็จะเป็นวิทยุนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะ จะพาทุกคนเนี่ยมารับนะคะ เป็นหมวกฟรีอันนี้กันค่ะ ให้ทุกคนนะคะ เดินตามที่เราเดินได้เลยนะคะ ทุกคนโดยวิธีการรับของฟรีอันนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องเก็บนะคะเป็น ingredient นะคะ ซึ่งเป็นวัตถุดิบค่ะ ทั้งหมด 10 อย่างนะคะ ทางด้านล่างค่ะ อันแรกนะคะ ทุกคนที่เราจะพามาเก็บเนี่ยจะเป็นนะคะเป็นส้มอันนี้ค่ะทุกคนเป็น orange oil นะคะนี่กดโอเคได้เลยค่ะ ที่ด้านล่างนะคะเขาก็จะขึ้นค่ะเป็น1/10นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีนะคะเป็นรายการทั้งหมดค่ะ ตรงส้มตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ค่ะติ๊กถูกนะคะ ก็คือเรานะคะเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาค่ะทุกคน ทุกคนเนี่ยสามารถนะคะดูตามป้ายได้เลยค่ะ ตรงนี้จะมี shea butter นั่นเองนะคะ เขาจะมีลูกศรเนี่ยบอกเราอยู่ด้วยค่ะ สามารถเดินตามนะคะทางเนี่ยที่เขานะคะพาเราเนี่ยขึ้นไปได้เลยค่ะ อันข้างบนนะคะ ทุกคน shea butter เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เพียงแค่เรานะคะมาถึงเนี่ยก็จะเป็นการเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็น2/10เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะพาลงไปข้างล่างกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็น rosemary oil นั่นเองค่ะนี่นะคะ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะขอมองรอบๆก่อนนะคะ นี่โอเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะทุกคนเขาจะมีเป็น ingredient อันอื่นต่อนะคะทุกคนนี่กระโดดไปเลยค่ะเราจะขึ้นมาตรงนี้นะคะนี่ข้างหน้านะคะก็จะมีเป็นเมลอนนั่นเองนะคะทุกคนนี่โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะเดินกลับเข้าไปข้างในกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะข้างบนนี้เนี่ยเขาก็จะมีด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นไปนะคะทุกคนนี่ อันนี้นะคะทุกคน โอเค 5/10 แล้วค่ะตอนนี้นะคะต่อมาอันต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่ามีอันไหนอีกนะคะที่เราเนี่ยจะต้องไปเก็บกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีเป็นเกรปฟรุตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินไปนะคะทุกคนนี่ว่ายน้ำไปเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะ ข้างหน้านะคะทุกคนนี่ทางด้านนี้นะคะก็จะมีเป็น grapefruit oil นั่นเองค่ะอยู่ที่บริเวณนี้เลยนะคะตอนนี้นะคะก็เก็บครบนะคะทั้งหมด6ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาหานะคะที่บริเวณโซนตรงนี้นะคะ นี่ข้างหน้านะคะก็จะมีเป็น flower นะคะเป็น sunflower oil นั่นเองค่ะทุกคนเป็น น้ำมันนะคะเมล็ดทานตะวันค่ะนี่เลยนะคะทุกคนโอเค7อันเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะก็เหลืออีกเพียงแค่3อันเท่านั้นค่ะทุกคนนะคะสามารถเลื่อนดูที่ด้านล่างได้นะว่าของตัวเองเนี่ยขาดอันไหนไปบ้างค่ะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูอันใกล้ๆตรงนี้ค่ะมันจะมีบริเวณนะคะที่เราเนี่ยยังไม่ได้พาไปนะคะจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยค่ะซึ่งจะเป็นสวนดอกไม้นะคะเป็นแบบสีชมพูนะคะน่ารักน่ารักเลยค่ะข้างหน้านี้เองนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เหลืออีกเพียงแค่2อันเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปที่ด้านบนตรงนี้นะคะเขาเนี่ยจะมีออยนะคะอยู่ที่อันนี้อันนึงค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็9/10เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเหลืออีกเพียงแค่1อันเท่านั้นนะคะเราเนี่ยจะเดินลงไปที่ด้านล่างก่อนนะคะทุกคนซึ่ง castor oil นะคะอันสุดท้ายที่เราจะไปเก็บเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆนะคะกับจุดเกิดที่เราเกิดค่ะที่มันมีโมเดลของฟรีอยู่นะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับ castor oil นะคะอยู่ที่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะนี่ใกล้ๆเลยค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับ10ชิ้นเนี่ยแต่ณตอนนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะทุกคนวิธีการนะคะเราเนี่ยต้องกลับนะคะไปที่ตรงที่เราเกิดค่ะทุกคนมันจะมีนะคะให้เราเนี่ยไปกดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนเราเนี่ยก็จะพาทุกคนนะคะ กลับมาที่จุดที่เราเกิดค่ะเป็นบริเวณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรานะคะต้องเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะ แล้วก็มากดที่ตัว E นะคะ แต่ก่อนที่เราจะกดที่ตัว E เนี่ยเรานะคะจะต้องมาเก็บค่ะ เป็นวัตถุดิบนะคะ ทั้งหมด 10 ชิ้นก่อนนะแล้วก็มากดที่ตัว E ตรงนี้ค่ะ เป็นมิกเซอร์นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นการผสมค่ะทุกคนพอเรานะคะ ผสมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเรานะคะก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีนะคะ จะเป็นหมวก beanie นั่นเองค่ะตรงนี้นะคะทุกคนพอเราเนี่ยปลดล็อกนะคะ เป็นการรับหมวก beanie เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงโซนตรงแลบตรงนี้นะคะเขาเนี่ยก็จะปลดล็อกค่ะ ตอนแรกนะคะ มันจะมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นแบบล็อกอยู่นะคะ ทุกคนทุกคนเนี่ยจะยังไม่สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ พอเราเนี่ยเข้ามากันแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้เนี่ย ในที่นี้นะคะเขาจะเป็นแลบค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะต้องทำตามตรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นประตูค่ะทุกคน 2 อันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปเก็บนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นวัตถุดิบนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกับว่าเป็นสีนะคะ พวกสีของลิปสติกอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเข้ามาในแลบตรงนี้เนี่ย เรานะคะจะพาทุกคนเนี่ยมารับนะคะ เป็นของฟรีชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็คือเป็นลิปสติกติดหลังนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะเก็บนะคะเป็นสีนะคะที่เอาไว้ผสมสีลิปค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีหลาย ๆ สีนะคะทุกคน แต่ว่าเรานะคะสามารถเก็บเพียงแค่ 2 สีก็เพียงพอค่ะ อย่างน้อยนะคะเราต้องมาเก็บ 2 สีนะ จึงจะสามารถทำ quest อันต่อไปได้ค่ะ ต่อไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเข้าที่ห้องนะคะอีกหนึ่งห้องค่ะ จะเป็นห้องนะคะที่มันจะเป็นวัตถุดิบอีกแบบค่ะทุกคนในการที่เราเนี่ยจะมาทำลิปนะคะทุกคนนี่ข้างหน้านะคะเขาก็จะมีนะคะเป็นเขียนว่า Sheer Smoky Black นะคะทุกคนจะเป็นเอฟเฟกนะคะที่เอาไว้ผสมกับลิปนั่นเองค่ะ โดยตรงนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญค่ะ ทุกคนนะคะสามารถมาเก็บเนี่ยเอฟเฟกเป็นอันอื่นก็ได้นะคะ มันจะมีค่ะเป็นอันอื่นนะคะที่เป็นเอฟเฟกอีก 2 อันค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะที่เราต้องมาทำ quest เนี่ยเก็บเพียงแค่อันเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เดินมาที่ตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่ตัว E ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะต้องเข้าไปที่ 2 ห้องนี้ก่อนนะคะ เก็บตรงห้องนี้นะคะ 2 ชิ้นค่ะ แล้วก็ห้องนี้นะคะอีก 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ถึงจะมากดตัว E ตรงนี้ได้นะคะ เพื่อทำ quest ต่อค่ะ พอเรานะคะกดมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะ เลือกมา 2 สีค่ะ จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะคะ กดมา 2 สีค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถเก็บเนี่ยมากกว่า 2 สีได้นะคะ แต่เวลาที่เราทำเนี่ยเรานะคะต้องมาเลือกเพียงแค่ 2 สีนี้นะคะ แล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกค่ะ เขาบอกให้เรานะคะเลือก1เอฟเฟกค่ะ ก็คืออันนี้นะคะทุกคน เลือกด้านซ้ายนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็เลือกอันนี้นะคะ 1 อันค่ะ แล้วกด next ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขานะคะจะให้เราเลือกค่ะ จะเลือกอันไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขอเลือกเป็นอันนี้ละกันค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเขาก็จะให้เราเลือกค่ะว่าลิปสติกของเรานะคะ เราจะออกแบบยังไงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝาลิปสติกนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะขอเลือกนะคะเป็นสีม่วงอันนี้ค่ะ ซึ่งสวยมากๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ให้เราเนี่ยเลือกนะคะว่าเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสีอะไรนะ ซึ่งเราเนี่ยคิดว่าเราอยากได้นะคะ เป็นอันนี้ละกันนะคะ สวยๆดีค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะต้องมาตั้งชื่อนะคะ ทุกคนเป็นคำนะคะที่เอาไว้แบบว่าตั้งนะคะสำหรับลิปสติกของเราค่ะ ของเราก็จะตั้งเป็น sweet อันนี้ละกันนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเลือกเป็นอันนี้ค่ะ สามารถเลือกอันไหนก็ได้นะคะ ซ้ายอันนึงค่ะ แล้วก็ขวาอันนึงนะคะ แล้วก็กด confirm ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือลิปสติกนะคะที่เราเนี่ยได้สร้างขึ้นมาค่ะทุกคนแค่นี้เองนะคะ แล้วก็กดค่ะคำว่า publish นะคะ แล้วกดต่อค่ะคำว่า accept นะคะ เท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะได้รับแบชมาค่ะ พร้อมกับของฟรีด้วยนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกอันนี้นั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ เอาไว้ติดที่หลังของเราค่ะ เป็นไงคะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นเนี่ย ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะทุกคนแบบนี้นะคะพอเราเนี่ยทำครบเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าลิปสติกของเราเนี่ยก็จะเข้านะคะมาที่ร้านค้านะคะเซโฟรานั่นเองค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดูมีสีสันนะคะสำหรับการเล่นเกมที่นี่ค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบกันนะคะสำหรับการเล่นเกมเพื่อรับของฟรีตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมรีบไปทำกันนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ